สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องปอดไม้
สบายดีเชื่อ ทำไมไง
เมนูเกตไปหา ตอน หาบ่ได้ถ่ายพี่น้องมันยาก เพื่อถ่ายให้เขาต้อยถ่าย
กำลังซ้อมเฮ็ดว่าสิแกงเฮ็ดนะเว้ย เฮ็ดบดกับอันเฮ็ดขาว
อ๋อเว้าอยู่
ข้าวแล้วซื้อเช้านะว่าสิแกง
เว้าไปหาหน่อไม้มาแกงเว้าอยู่
ข้าวเบื่อก็มาหน่อยเดียว
มาอีกแล้ว
มาอีกแกงแกงพอดีกินแรงนี่นะ
เอาแต่หน่อขาวนะ
แกงลายก็ไปแซ่
เอาแต่หน่อขาวมาค่ะแกงค่ะ แกง
เองเพื่อค่อยได้ไว้
เพื่อลิ้นเพชรเวียกมาอื่นแม่จัดการ
แกงเพื่อมื้ออื่นนะมะ
อืม
ได้ขึ้นมาอีกแล้ว
อืมโห
ลงแล้ว เบิ้งมันจะขึ้นมาแล้วบ่เนี่ย
แกงรสหน่อขาวค่ะ
ตัวผู้นี่มาใช้ไก่ตัว
เฮ้ย
ไอ้บ่ใจเอามาบ่
เออเอามาตอนมันยังน้อยอยู่ กับคู่ฮันเดทกับตัวแม่เลย โอ้ยถึงโทรศัพท์เช้า ไก่ตีตัวหนึ่งหันจักเลย
ไก่ตัวนี้กันขึ้นไหมนี่เนาะไก่แม่ตัวนี้
บ่แล้วไก่เก่า
บ่นะตัวนะ
เออไก่มาคู่กับไก่ผู้นั่นแหละ
ไก่แม่
ไก่คู่เดียวนะมา นอนอยู่แต่ปลายม่วงไปนั่นพวกลำไยผมนอน
ตุจ้า
จะได้รุ่นนี้ใหญ่อีก
เอออยู่นี่รุ่นใหญ่ยับๆเลย พอนย
โอ้เรือตัวเดียวนี่โอ้ย
อืม
ามเกี่ยวข้าวก็ได้ต้มแล้วค่ะ
นั้นมันเรือตายเนาะ เรือแต่นั้นมันใหญ่กว่าโมค่ะ
รุ่นใหญ่ก็มี3-4โตรุ่นใหญ่ก็หันกัน
มันตาย
หมดละตายหมดละ
แม่มัน
เข้านะเจ้าออกมาโห้ยให้ไก่กินแล้วบ่
เกือบบดเลยเด็ก
บ่ได้ไปบุบเอาอีกเนาะ เข้าเด้มีแต่เข้าเป็นตื้น หาโลหุบเอาน้ำล้านเขาเกลือไก่
ลายอยู่แล้วแถวลาย
เอาถังลิ้น ถังเข้าแน่ๆไปตักน้ำใส่ถังไว้ มันสร้าง
ตั้งเนี่ย
ไหลตายเลยตักน้ำไทยเลย โอ้แล้วก็หิ้วอะไรขึ้นมาดิแปลงลง
ถ้าใจเราแปลงสุดนั้นกะ
แปลงเฉย
มันสายไพ่มันสายไพ่บนเทียนน่ะนุ่งทาง มันสายไพ่มันเทียน โอ้ยานอีไก่บ่
มันไล่เลยฮะ
ไล่ได้ไก่นะคะเวียนแล้วก็จากโตดเลย ไก่งวง โอ้ได้บางกอง เอออุ้ย บางกอง
อ๋อ ผูเอาน้ำต้อยผู นี่มันอ่อนๆมันหาไม้ขาวค่ะมันกิน มันหวาน
ไม่กินนะหวานบ่ มันหวานนี่บ่นี่
หวานของ พายไปกินเดี๋ยวต้อยเอาให้ค่ะ
อยากแข็งวันนี้ปาดเอาก่อน
แพงก็ได้แล้วมันหวานมันอ่อน อันนั้นเดต้อยให้นะคะ
อ่ะ
ให้เท่ากินน้ำไป นี่กินมันไป กินมันไป
หน่อขาวเป็นหน่อหวาน เป็นหน่อหวาน
โอ้เป็ดตัวนี้ละเท่าแห้งขนาดนะเป็ดตัวนี้เนาะ2 ปีแล้วซ้ำบักอายเลย
ก่อนอีกติ
ก่อนเกิดก่อน
บริโกดและตามหลังตัวนี้ มาสุดโส่ง เป็ดเจ้าของพูดก่อน เบิดแล้วสุดนะ ทีนี้ตามหลัง
ตอนหลังยังไม่เกิดเด็กอ่ะ
กินมะพร้าวเท่าชื่อมะพร้าว ปอกหน่อไม้กินแรง แกงหน่อไม้ ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวมานี่
ไม่ได้ไป
มาแล้วบ่น้ำมันค่ะ
เขาจะใส่อยู่เลยเหรอ
เอาใส่อยู่
บ่เออมาแล้วฉัน เออจะไปใช่
เห็นบักนั้นออกมานั่งใส่
จ้ะ ยันมีแล้วจ้ะ พอเห็นรถลายแล้วก็แล่นไปแล่นมารถจักรพอน้ำมันมีแล้วบ่ นี่ละ
ก็รุ่นนี้ใหญ่เลยยุ่งๆเลย
10 ปลายหรือเช้านี่แหละไม่นับมันเฮ็ดเทจะเป็นละโต แกงหน่อไม้เฮาก็สุกเด้อพี่น้องแกงใส่เห็ดบดเด้อพี่น้องผักกับเฮาก็มีผักนอก มาเด้อแซ่บๆกัน
ไปต้ม
ไปดิพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เข้า
มาดิ
เอาเลขแกงหน่อไม้
มาผ่ามันนะ ไปให้พาเข้า
เกี่ยงหน่อไม้เด้อ
แกงหน่อไม้ รับแรง
แกงไม้หน่อขาว ไปใจเราถามซื้อ ตัวหามาที่บอกขายกันแน่ อย่า
อยากกินหน่อขาว
เป็นมาอย่า
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
ไม่มา
ใจ มันมาอยากกินแกงหน่อไม้หน่อขาว ดูขนาดตัวหาไม้กันเด้อบอก เอา
สิกินเลยนะ มันยังบ่หลาย สมมุติเดือนหน้าเฮ้ย
หาไปทั่ว
ไปหาทั่วไรหน่อขาว
นะหาไปทั่ว
มันมีแล้วนะ
เลาะตามห้วยอ่ะ เออคนนี้ได้ทำนี้มา
แต่เข้าไปกูมือยังได้ หรือว่าเรื่องไหน
เหลือทั่วกับคุณ
หาลูกมันออก
มา ซับดุออกคู มองแล้วเขาบอกเคยหามันบอกออกไหม
แซ่บเนาะแกงเราขาว
มึงค่อยเว้าค่ะ ว่าเราอีเก่งเอาไปเก่งสามสี่โกยพวกแก
มันว่า
เราเอาขึ้นไปบ่ฮอดซ้ำ
อัพค่าโทรศัพท์เด้อหมอน้อยนะ
เมื่อย
เมื่อหาหน่อไม้บ่
ไปหาไม้
บ่ได้กินของเขานะ
เอาเข้าป่าเอาเข้าในป่าหาไหม
ป่าบ่ได้หก
มันยกเลยทางหวยพาใส่เลยค่ะ
อืม
พ่อให้ข้าค่ะพ่อเห็นค่ะ
อืม
มันผ่าน้อย
อันนี้ข้าวแม่ไหม เอาพี่ ยกข้าวมา
ไอ้ดำเสร็จมาบอกเล็กหมู กับเล็กไก่
อึดดอกเลยอึดดอกเลยค่ะ
ซื้อรถ อืม
เราพูดเลย
เขาบอกนั้น กูงวดได้
บอกเออ
เออ
ทีได้บอกนะ
นะครับบักอายก็บอกเล็กไก่ซื้อแล้วเล็กไก่ผมบ่ได้ซื้อเล็กตามตัวซื้อแต่เล็กสองตัว
ที่สองโตซื้อสามโต
สามตัวมันไม่ใช่ชื่ออะไร สองตัวไม่ใช่ชื่อ
ซื้อเล็กไก่กับเล็กกระปู เราเช็ดมกมื้อนี้แล้วบ่ เอาไปกินมื้ออื่น
ทางเบิร์ การบอกว่า ตัวทำไมตกทำไม
เราแล้ว เอามือใช่ยืดยืดยืดเยอะ
หนังหมูมันใส่
ไม่ยอม
น้องน้อย
เรากินมื้อเช้าไป เกี่ยวข้าวนะ ตำเช้า
แต่ลงตลาดดูอะไรซื้อมา
ตาสี
บ่
เราพูดมองกับไม่
ทีนึงคือตลาด
หนังหมู
เขาอยู่ทางไกล
มกใส่ใบตองมาแล้วมันยังได้กิน
ตรงเอามาตรงทุก ใบบางแห้งเนี่ยตรงนู้น
เอาอย่างเงี้ยอะไรแหละตำได้ตำให้เขาเบื่อให้มันมุน ครับ
ใส่ผักสะแงะมันยังหอม ใส่ผักหน้าหอมกว่า ใส่หมด
อยากส้มของเรา
หน่อจบอ่ะ
บ่
แต่ก็ปักแงง
ซื้อแล้วบ่
แงง
สะแงะ
ให้ตู้แล้วใส่เชฟ
บ่มี
คุณกระมุก อยู่เลย เหมือนกัน เอาให้ลายมุกเอามุกหนึ่งใส่นั่นหนึ่งมุกหนึ่งใส่
มันมุกน้อยๆบ่
สูตรห้องนึง
เอาคนละมุก
อ่ะมีแล้วน้อยๆนะ หดเช้าหดแรงค่ะเบ็ดมันก็ตายแล้ว
เด็ดมันกระแตก
ออกดอก
กะเพรายังมีไหมในสวน ดอกมัน เรียบ
บเล็ดมันอะไรตาย พักค่ะ มันอยู่ค่ะ
เล็ดไว้เทื่อนะ
มันเด็ดแล้ว มันป่งตลอด
คือผลที่ตกเนาะ
ทำบเล็ดแล้ว
วานกระตุกทางนาเกียวพวกเขาว่าตกแห้ง ทางพี่ไปตกเลย
ลงไปมัน
ตกบ่ทางพี่กะหาใส่ไปตกเลย
ไปแล้ว
ทำไม
เราจากกันพาดิกูเข้าแลนเลยจะเปิด
เมื่อวานนี้บ่
กูสองคน
นะ สองคนตามให้ค่ะ
ไปมั้ง ยังกินได้แรงฮะ
บ่แซ่บไปได้แล้วบ่มีหมูใส่
แกงธรรมชาติ
เนาะฟ้า ใส่หมูแล้วแซ่บกว่านี้เนาะ อ่า
เจอธรรมชาติ อาหารพื้นบ้านอาหารรักของเรา
หาไปได้หมู ไม่เงิน
ยังไงไหมฮะ
แต่ว่าแต่ฟ้าได้มักเจ้าของก็มักไว้ใส่หมู
ไอ้ยาบอกเงอะ เฮ็ดบด ไก่เฮ็ดบดขาว หน่อขาว หน่อหวาน
ก็คือมาเพชรเข้าไปแสบท้อง
แซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็ลาไปก่อน
สวัสดี